ครับสำหรับ อี พี นี้ครับก็มาดูเรื่องของภาพมงคลเสริมดวงนะครับมีไว้ประดับบ้านช่วยเสริมพลังฮวงจุ้ยให้ชีวิตเฮงๆนะครับ ความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนั้นเป็นศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนและก็เป็นวิชาความรู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือว่าของจีนนะฮะ ปัจจุบันการแต่งบ้านตามฮวงจุ้ยก็ยังคงเป็นที่นิยมของคนที่มีความเชื่ออยู่เสมอ และก็หนึ่งในไอเทมที่ถูกนำมาใช้ปรับนะครับหรือว่าเสริมฮวงจุ้ยมากก็คือ ภาพนะฮะภาพมงคลเสริมดวงนั่นเองนะครับโดยเราเชื่อกันว่าการเลือกใช้ภาพมงคลแต่งบ้านนั้นจะช่วยเสริมพลังที่ ดีให้กับบ้านนะฮะช่วยเสริมดวงทั้งด้านการงานการเงินความรักชีวิตคู่ให้กับสมาชิกในบ้านมีแต่ความสุข แต่จะมีภาพไหนกันบ้างนะที่เป็นที่นิยมใช้เป็นภาพมงคลประดับบ้านกันบ้างก็มาดูกันนะครับ ภาพที่หนึ่งภาพเรือสำเภานะครับเป็นภาพสิ่งของนะฮะ ก็สื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง นะครับ หากพูดถึงภาพมงคลแล้วแล้วก็ภาพของเรือสำเภาจีนที่แล่นลมล้อคลื่นทะเลก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับที่ผุดขึ้นมาในความคิดของใครหลายคนก็เป็นภาพแรกๆเลยใช่ไหมครับเพราะความเชื่อ ตามความเชื่อของชาวจีนเนี่ยเรือสำเภาเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของการทำมาค้าขายความมั่งคั่งร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ครับยังช่วยเสริมดวงชะตาให้ชีวิตประสบความสำเร็จก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจด้วยนะครับหลายๆคนจึงนิยมประดับบ้านด้วยภาพของเรือสำเภาเพื่อเรียกโชคเรียกทรัพย์และก็เรียกความสำเร็จนะฮะ ตำแหน่งที่เหมาะสมครับก็นิยมติดเป็นภาพมงคลเสริมดวงทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ภาพที่สองครับภาพมังกร เมื่อพูดถึงภาพมงคลแต่งบ้านจะขาดภาพมังกรไปก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่ามังกรคือสัตว์เทพ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับตามความเชื่อของชาวจีนครับรวมถึงอีกหลายประเทศในแถบเอเชียส่วนศาสตร์ฮวงจุ้ยก็เชื่อว่ามังกรคือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจและความเจริญรุ่งเรืองหากมีภาพมังกรประดับบ้านเอาไว้จะช่วยให้การงานการค้าธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับหากต้องมีการเดินทางก็จะราบรื่นนอกจากนี้เขาก็ยังเชื่อว่า ช่วยมังกรเนี่ยนะช่วยเรียกโชคลาภอีกด้วยนะครับ ตำแหน่งที่เหมาะสมที่ควรติดครับก็ควรติดตั้งด้านทิศตะวันออกของบ้านและให้มังกรหันหัวเข้าด้านในบ้าน สาม ปลาคราฟคู่ ปลาคราฟเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความอดทนความขยันหมั่นเพียรจากการว่ายทวนน้ำนะครับโดยภาพปลาคราฟคู่เนี่ยจะเป็นภาพมงคลเสริมดวงที่มีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของเงินทองผลกำไรและก็ความสำเร็จโดยในภาพเนี่ยนะฮะต้องเป็นภาพปลาคราฟว่ายทวนน้ำหรือจะจัดวางตำแหน่งให้ว่ายหันหัวเข้าหางโทษหันหัวและหางเนี่ยสลับทิศกันเพื่อเป็นตัวแทนสัญลักษณ์หยินหยางนะครับหรือว่ามองว่าแทนสัญลักษณ์ความเป็นนิรันดร์ก็ได้ นอกจากนี้ครับความเชื่อทางฮวงจุ้ยไทยอาจจะเลือกภาพที่มีปลาคราฟเป็นเลขมงคลนะเช่นเจ็ด เลขแปดหรือว่าเลขเก้า เก้าตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับเจ็ด แปด เก้าตัวก็ได้นะครับ ตำแหน่งที่เหมาะสมครับที่ควรติดนะฮะคือติดตั้งท่านด้านทิศตะวันออกของบ้านร้านค้าหรือว่าด้านขวาของโต๊ะเก็บเงิน ภาพที่สี่ครับม้าวิ่งแปดตัว ก็เป็นอีกหนึ่งภาพมงคลแต่งบ้านที่เราพบเห็นได้บ่อยๆนะครับเพราะว่าม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความว่องไวปราดเปรียวไม่อยู่นิ่งก็เต็มไปด้วยพลังและความสง่างามตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อว่าม้าภาพม้าวิ่งแปดตัวเนี่ยนะครับมีความหมายมงคลสื่อถึงความสำเร็จของธุรกิจ การค้าการทำงานหรือการเลื่อนตำแหน่ง นะฮะองค์ประกอบในภาพต้องเป็นม้าแปดตัวกำลังวิ่งนะครับหรือกระโดดนะฮะหากแต่ว่าแต่ละตัวมีลักษณะท่าทางที่ไม่เหมือนกันก็จะดีที่สุดนะฮะ ตำแหน่งที่เหมาะสมครับคือติดตั้งในทิศที่ม้าวิ่งเข้าภายในตัวบ้านเพื่อเรียกโชคลาภเงินทองนะครับ ภาพที่ห้าครับนกยูง นกยูงนี่เป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าหากใช้ภาพมงคลเสริมดวง รูปนกยูงเนี่ยนะฮะจะช่วยเรียกโชคลาภเข้ามาให้กับสมาชิกในบ้านอีกด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเสริมดวงด้านความรักตามตำราว่าไว้ว่าต้องใช้ภาพนกยูงรำแพนหางมาประดับ ภายในบ้าน นะฮะ ตำแหน่งที่เหมาะสมครับคือ ติดทางโถงทางเดินภายในบ้าน ภาพที่หกครับภาพทะเลแม่น้ำน้ำตก อันนี้ก็เป็นภาพที่บันดาลความสุขความเจริญและโชคลาภมาสู่บ้านนะครับก็เนี่ยก็ดีเลยนะครับเพื่อให้ดูเกิดเป็นความสิริมงคลสูงสุดและก็นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับควรติดตั้งให้มีลักษณะไหลรินเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ภาพมงคลที่เจ็ดครับภาพภูเขาก็เป็นภาพที่บันดาลความมั่นคงและหนักแน่นแก่คุณและก็ครอบครัวนะครับเช่นภาพทิวทัศน์ภูเขาที่สูงสง่าตำแหน่งที่มงคลที่สุดก็คือห้องทำงานนะครับ ภาพมงคลที่แปดครับภาพต้นไม้ ภาพต้นไม้นี่เป็นสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโตและความมีชีวิตชีวานะครับบันดาลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมีความร่มเย็นเป็นสุขและก็โชคลาภนะฮะ ภาพที่ แปดครับภาพมงคลที่แปดนี่คือนกฟีนิกซ์ ภาพนกฟีนิกซ์ก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะ ความเป็นนิรันดร์ความไม่มีวันตายนะครับ ภาพมงคลที่เก้าครับ ภาพต้นไผ่ ก็ เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า มั่นคง ทนทานและอายุยืน ไผ่เป็นไม้มงคลที่มีประโยชน์มากนะครับ ปลูกง่าย โตเร็ว แตกกอเร็ว ใบเขียวตลอดปี เป็นสุดยอดไม้มงคล มีความหมายให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มั่นคงตลอดไปนะครับ ภาพมงคลที่สิบครับ ภาพดอกไม้ ก็ เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข สดใส มีชีวิตชีวาร่าเริงนะครับ ดลบันดาลให้เกิดความสุขสดชื่น ความรักและความอิ่มเอมสุขใจนะครับ ครับก็ลองไปหาติดกันดูนะครับ ด้วยความรักความปรารถนาดีจาก zeeraShop ครับ สวัสดีครับ